สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันศุกร์ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มื้อนี้เป็นวันศุกร์วันวาเลนไทน์วันที่สิบสี่วันแห่งความรักค่ะคุณผู้ชม สิบสี่กุมภาสองห้าหกแปดนะคะ ค่ะมื้อนี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความฮักความสดใส มีแต่ความดีงามต่อกันนะคะนะเห็นหน้ากันก็ให้มีแต่รอยยิ้มนะคะ ตกแลงมากะเบิ่งลาวพัฒนาแล้วแล้วก็ให้มีรอยยิ้มในการไปเที่ยวข้ามโขงในคืนนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ วันนี้ค่ะจินตนาจะลงแนวทาง เป็นแนวทางลาวพัฒนารวมเซียนค่ะคุณผู้ชมนะคะ รวมเซียนนำกันอ่า มื้อนี้ค่ะจินตนาขอแจ้งกันเด้อค่ะคุณผู้ชมว่า คนสารคามนะคะก็ได้ให้แนวทางมาแล้วนะคะลาวพัฒนาเพิ่นบอกว่า อ่า เบอร์โทรเพิ่นก็บ่เอาของเพิ่นลงว่าซั่นเพิ่นก็อยากมีรายได้ว่าซั่นค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าแนวทางเพิ่น อ่าบอกถูกแล้วก็บ่มีรายได้เกิดขึ้นเพิ่นว่านะคะอันนี้เว้าตามตรงเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ จินตนาก็เลยว่าถ้าสิเป็นจั่งซั้นเลขไม่ได้เข้าทุกงวดนะคะถ้าเข้าทุกงวดหรือว่าเจาะให้เลยนะคะคุณผู้ชมก็อาจสิมีน้ำจิตน้ำใจเนาะค่ะเนาะ คือเอามาให้เป็นแนวทาง บ่แม่นว่าให้มาการันตีว่าเอาตัวนี้เด้อถ้าเป็นอย่างนั้นก็มีคนตามนะคะคุณผู้ชมอันนี้พูดถึงตามความจริงนะคะ อันนี้ให้ตัวเลขมาสิบสองคู่สิบสามคู่ แต่ว่า ให้เยอะขนาดนั้นไม่มีวงกลมก็จริงค่ะคุณผู้ชมแต่ไม่ได้วงตัวเดียวนะคะอันนี้ เอฟ ซี ก็ต้องคิดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะอันนี้ว่าตามความในใจของจินตนาคิดว่าคิดเพื่อผู้นั้นผู้นี้นะคะคุณผู้ชม แต่จินตนาก็อยากมีรายได้ให้ก็คือจากทางช่องแต่ว่าทางช่องก็ยังไม่มีรายได้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะต้องเห็นใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะคันอยากแบ่งปันอีหลี แบ่งปันน้ำใจเหมือนตอนแรกที่เพิ่น บอกมาเนาะค่ะเพิ่นก็ว่าจะดูแลนะคะ แบ่งปันน้ำใจให้คุณผู้ชมทางช่องจินตนา จะตลอดไปหละวสันค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ารัฐบาลไทยจะให้มาอยู่ แต่แนวทางของเพิ่นก็เดินดีอยู่ค่ะรัฐบาลไทยเนาะค่ะ แต่งวดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าจินตนาก็ลงไปแล้วนะคะสำหรับของคนสารคามนะคะ แล้วก็ของอาจารย์ อของพ่อเซียนเพลงอีกท่านหนึ่งค่ะเพิ่นบอกว่าแนวทางเพิ่นบ่เข้าเพิ่นขอหยุดไว้ก่อนนะคะอันนี้ของพ่อเซียนเพลงกับ กับของอาจารย์ต้อยก็ไม่เข้าเลยนะคะเพิ่นกะหยุดไว้ค่ะคุณผู้ชมหยุดทางช่องจินตนานี่แหละค่ะเพิ่นว่าเอายิงช่องน้อยอยู่แล้ว ยิ่งบ่มีคนเบิ่งอยู่แล้วแนวทางบ่เข้าอีกเนาะค่ะหลายอาจารย์ซื่อๆสิเพิ่นก็เลยพักก่อนค่ะคุณผู้ชมนะคะมีของพ่อเซียนหนองหานของพ่อเซียนเพ็งแล้วก็ของอาจารย์ต้อยค่ะที่เพิ่นพักเนาะค่ะเนาะนอกนั้นยังอยู่เหมือนเดิมค่ะเอาขอขอบพระคุณหลายๆค่ะแนวทางสำหรับจากเซียนเซียนหลายๆเซียนเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางมาให้กับจินตนา ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะเอาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ กับบ่ว่ากันค่ะคุณผู้ชมเพิ่นบ่พอใจให้เฮาก็บ่ได้ไปบังคับเอาเนาะเพราะว่าแนวทางกะก็คือแนวทางนั่นล่ะค่ะถ้าเขาดีก็น่าเสียดายอยู่ค่ะคุณผู้ชมอ่าจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะน้ำใจที่ดีงามต่อกันตลอดมาเนาะค่ะไปเบิ่งแนวทางค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดวันศุกร์นี้ค่ะ ค่ะเด่นเดินดีสามตัวมาตัวค่ะคุณผู้ชมเด่นเดินดีจินตนาลืมเขียนให้ว่าเด่นเดินดีเนาะค่ะเดี๋ยวเขียนจักหน่อยค่ะคุณผู้ชม โอ้ยทะลุลงข้างล่างซะเนาะ ค่ะเด่นเดินดีเนาะ อืม อ่าชุดเด่นเดินดีค่ะคุณผู้ชม สามตัวมาหนึ่งตัวหรือสองตัวก็ได้นะคะคุณผู้ชมมาหนึ่งถึงสองตัวค่ะ แอดจินงวดที่ผ่านมาหลุดไปค่ะคุณผู้ชม หลุดเพราะว่า <laughs> อยากลองเบิ่งเนาะค่ะ อยากลองสูตรใหม่ไหมคะในเมื่อมันบ่ไปกะเอาสูตรเก่าขึ้นมาคือเก่าเนาะค่ะเนาะบ่เป็นหยังดอกค่ะขอบขอกะจินตนาก็ขอโทษหลายๆค่ะขออภัยสำหรับผู้ที่ติดตามว่าเด่นเดินดีมาตัวไหนเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมา บวกเพิ่มอีกแค่ตัวเดียวเองค่ะคุณผู้ชมมันก็เลยเปลี่ยนไปความจริงจะเป็นหกเจ็ดแปดเนาะมันก็เขา อ่านี่อยู่แต่ที่นี่เป็นไปไม่ได้เลยทีนี้นะอ่ะงวดนี้เอาอันเก่าค่ะคุณผู้ชมเหมือนเดิมสี่ห้าหกนี่แหละค่ะสี่ห้าหกสามตัวมาหนึ่งถึงสองตัวค่ะต้องต้องมาเนาะ เอาค่ะแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมหาตัวเด่นจับใส่เอาค่ะคุณผู้ชมในตัวเด่นเราก็หาตัวมาประกบคู่เอาค่ะถ้ามักซีก็หาแนวมาใส่ซีนะคะมักหาก็หาแนวมาใส่หา มักหกมือนี้วันศุกร์น่าจะมีหกค่ะคุณผู้ชมหรือไม่ก็สี่ <coughs> แต่ว่าสี่มันมา สี่มาหลายงวดแล้วค่ะคุณผู้ชมสี่หากับเจ็ดสี่เนาะสี่มาสองแล้วมันน่าจะ มาหาบ่ค่ะมือนี้ เอาค่ะวิเคราะห์เอาเองเด้อค่ะคุณผู้ชมจินตนาวิเคราะห์ไปหลายบ่ได้ค่ะย่าน ผิดใจเนาะ <laughs> เอาค่ะคุณผู้ชมปู่โคราชนะคะปู่โคราชงวดที่ผ่านมา อัน ตัวเด่นค่ะคุณผู้ชม กอดข้อกันเลยค่ะงวดนี้มาตามต่อค่ะ ปู่โคราชให้วิ่งหนึ่งและสองนะคะ วิ่งหนึ่งและสองมีหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกเพราะว่าหนึ่งเป็นตัวเน้นค่ะหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกแล้วก็สองสี่สองห้าสองหกสามสี่สามห้าและสามหกค่ะ คุณผู้ชมไปกับบนและล่างนะคะเพิ่นวิเพิ่นหายเน้นหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ จินตนาขอกราบขอบพระคุณปู่โคราชอย่างมากเลยค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ปู่กะหาเวลาตรงเวลาตลอดทุกเทือทุกครั้งเนาะค่ะ ที่มีแนวทางค่ะ คุณผู้ชมกราบขอบพระคุณค่ะ ต่อไปนะคะเป็นของ ยายนางตำลาวนะคะมือนี้เป็นตะเขาอยู่เด้อค่ะ คุณผู้ชมยายนางตำลาวมือนี้เป็นตะเขาอยู่เนาะงวดที่ผ่านมาไปสูงจักหน่อยหนึ่งตอนแรกบ่สูงค่ะ คุณผู้ชมอ่ะตอนแรกบ่สูงค่ะพอเปลี่ยนสูตรหลุดจ่อยค่ะอ่าวันนี้ค่ะยายนางตำลาวตำแซ่บๆมื้อนี้นะคะเผ็ดเผ็ดจัดจ้านจักหน่อยนึงค่ะสี่กับหกเป็นตัววิ่งบนล่าง จับคู่สี่สาม สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่ห้า เก้าหก แล้วก็หกสามค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาของยายนางตำลาวแคปหน้าจอค่ะ <coughs> เป็นหวัดค่ะคุณผู้ชมหมู่บ้านกินยาแก้แพ้ <coughs> ตาจนว่าว่ามันคนป่วย <laughs> ค่ะเซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชมของวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะคะเซียนอ้ายงวดที่ผ่านมาก็หลุดเฉียดแต้มเดียวค่ะคุณผู้ชมผลออกหกศูนย์เพิ่นให้มาเจ็ดศูนย์เนาะแต้มเดียวเองนะคะแต่ก็มีศูนย์ติดอยู่นะคะงวดนี้ค่ะให้วิ่งศูนย์และหกค่ะศูนย์และหกบนล่างเลขติดศูนย์กับหกมีสอง สาม เจ็ด เก้า สอง สาม เจ็ด เก้าค่ะแล้วก็จับคู่นะคะมีศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หกออกไปแล้วเพิ่นขามได้นี่เนาะมาแน่ได้ค่ะคุณผู้ชมดูตัววิ่งเอาค่ะบางที่ตัววิ่งกอดข้อกันค่ะแล้วก็สอง หก สาม หก เจ็ด หก เก้า หกค่ะมีทั้งหมดแปดคู่ไปกับบนและล่างนะคะแคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชมจินตนาขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ซี เอ็น ไอ นะคะที่แบ่งปันแนวทางนะคะต่อไปเซียนอุดรค่ะท่านสุดท้ายเซียนอุดรให้วิ่งนะคะ <coughs> ให้วิ่งห้าและหกค่ะห้าและหกมีเลขติดห้ากับหกจับใส่หากับหกได้ก็มีหนึ่ง สอง เจ็ด เก้าค่ะมีหลักแล้วก็มีตัวมาเกาะเนาะค่ะเนาะตัวเกาะก็มีหนึ่ง สอง เจ็ด เก้านะคะจับคู่ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า เก้า หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ด หกเก้า ไล่หลักค่ะ คุณผู้ชมจำง่ายดีนะคะเนาะอันนี้ของเซียนอุดรขอบพระคุณหลายๆค่ะ งวดที่ผ่านมาหลุดไปงวดนี้ไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะคันบ่มั่นใจกะ ไปเบิงเทียนเซียนอื่นเทียบกันเอาค่ะ คุณผู้ชมมันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ จินตนานำมาให้ดูเพื่อความบันเทิงค่ะ อย่าคิดอย่างหลายค่ะ คุณผู้ชม วันนี้ขอบพระคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็ให้กำลังใจด้วยการเข้ามาดูแล้วก็คอมเมนต์เข้ามานะคะตาฮักทุกคนนะคะ เอฟ ซี ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะคะ ทั้งคนเก่าคนใหม่กด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ คนอื่นจะได้เห็นแนวทางทางช่องจินตนา Channel นำค่ะทำมาแล้วหนึ่งปีค่ะ ยังไม่มีผลงานอะไรขึ้นมาเลยค่ะ คุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ